สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับกับช่องนิติสรพาไปดู วันนี้ก็วันอาทิตย์วันครอบครัวเนาะ Today is a Sunday, is a family days. วันนี้จะพาไปดูเรื่องราวที่ทุกคนอาจจะยังไม่เคยเห็น นอกจากเจ้าถิ่นนะครับ <laughs> นอกจากเจ้าถิ่นนะ เจ้าถิ่นนี่เคยเห็นแน่ เจ้าถิ่นก็ในที่นี้หมายถึงคนจังหวัดน่าน จังหวัดอุตรดิตถ์ หรือโซนทางภาคเหนือนะครับ ก็คือโซนบ้านคนพูดเนี่ยแหละ เป็นประเพณีสู่ขวัญนะครับ ตามรูปที่โชว์ไว้ก่อน ตรงนั้นก็คือที่เห็นนั่นก็คือจะเป็นรูปไข่กับรูปเบี้ย ซึ่งเบี้ยก็จะเป็นแหลมๆ แล้วหมอทำขวัญเนี่ยเขาจะเอาไข่ฝังลงไปในข้าวสารครึ่งรูปไข่อะนะครับ เสร็จแล้วก็เอาเบี้ยที่แหลมๆ เนี่ยนะครับ ไปแตะตรงไข่ ไข่ก็ซึ่งตัวไข่เองก็แหลมๆ เหมือนกัน แล้วมันติดอยู่ได้ยังไง แอดมินเคยลองจะทำเลียนแบบโดยการแอบเอาข้าวเหนียวเหนียวๆ หรือไปแปะตรงเบี้ย แล้วก็จะมาแตะที่ไข่ มันก็ไม่ติด มันก็ไม่ติดอยู่ดีนะครับ อัศจรรย์ไหมครับ เพราะว่าอย่างนี้เนี่ย วิทยาศาสตร์เองก็ยังไม่รู้ว่าจะพิสูจน์ยังไงเหมือนกันนะ แต่เรื่องมันก็ยังไม่ถึงนักวิทยาศาสตร์นะ หรือนักวิทยาศาสตร์เคยมาดูแล้วก็ไม่รู้จะพูดยังไง พูดไม่ออกก็ไม่รู้อะนะครับ แต่ก็จะขอเล่าว่าพ่อหมอที่ทำการมาทำพิธีเนี่ยนะครับ เขาก็จะมีสืบต่อกันมาเป็นรุ่นๆ นะครับ เหมือนกับการสืบทอดวิธีการ ไม่ว่าจะเป็นการร่ายคาถา ร่ายคำสวดอะไรต่างๆ เนี่ย มันก็เหมือนมอบวิชาให้กันมา พูดแล้วนึกถึงหนังจีนนะครับ <laughs> เขามอบวิชากันมาประมาณนั้น ขอเล่า วิธีการหรือประเพณีอันนี้แบบคร่าวๆนะครับ คนพูดเองก็เห็นมาแต่เด็กแล้ว สมมุติว่ามีใครสักคนหนึ่งในหมู่บ้านเนี่ย รู้สึกไม่ค่อยสบายใจ รู้สึกว่ามันป่วยออดๆแอดๆ เขาก็จะจัดปรึกษากับญาติๆ แล้วก็จะจัดงาน จะจัดการเรื่องพิธี พิธีนี้ก็คือ เขาเรียกว่าพิธีสู่ขวัญ ทีนี้พิธีสู่ขวัญเนี่ย เท่าที่ได้เห็นมาก็มีอยู่หลายภาคมาก ภาคอีสานก็น่าจะมี ภาคใต้ไม่แน่ใจ แต่ก็อาจจะไม่เหมือนกันที่นี่เนี่ย พิธีสู่ขวัญก็จัดทำพิธีอาหารเชิญแขกอะไรต่างๆ เนี่ย ก็อาจจะเหมือนกัน แต่ไอการตั้งเบี้ยนี่ไม่รู้ว่าทางอีสานมีหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ แต่ถ้าทางอีสานไม่มีมาดูครับ มาดูคลิปนี้ พอพ่อหมอเริ่มพิธี ญาติพี่น้องพร้อม พ่อหมอก็จะเริ่มเรียกขวัญ ขวัญก็อาจจะหมายถึงจิตวิญญาณก็ได้ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะ แอดมินคิดว่าน่าจะเป็นหมายถึงจิตวิญญาณ ไปล่องลอยอยู่ที่ไหน ขวัญไปล่องลอยอยู่ที่ไหน จิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัวนะ ถ้าเป็นภาษาพระก็คือไม่มีสติ จิตไม่อยู่กับเนื้อกับตัว พ่อหมอก็จะเริ่มเรียกเป็นภาษาเหนือนะครับ เรียกขวัญมา มา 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 อะไรประมาณนั้นน่ะ ถ้ามาแล้วเนี่ย พ่อหมอก็จะบอกว่าถ้าขวัญมาแล้วเนี่ย ก็ให้เบี้ยเนี่ยมันตั้งบนไข่ได้ ถ้ามาแล้วก็ให้มาจับที่เบี้ยก่อน พ่อหมอจะได้รู้ว่าขวัญนี่มาแล้วนะครับ ญาติพี่น้องก็มาเรียก เรียกให้มากินข้าวกินน้ำ อาหารหวานคาว พ่อหมอก็ไล่ไป เรียกไป ถ้าขวัญมาแล้วเนี่ยก็คือเบี้ยมันจะตั้งบนไข่ได้ ไม่ได้หมายความว่าพ่อหมอจับปุ๊บจะตั้งได้เลยนะครับ บางคนเนี่ยถ้าพ่อหมอไปทำพิธีเนี่ย บางคนก็ครั้งเดียวก็ตั้งบนไข่ติดเลย แต่บางคนก็สามครั้งอะนะครับ ถึงจะติด คือขวัญ ถ้าเกิดเราพูดเนื้อเรื่องตามพิธีนี่ก็คือ ขวัญก็ยังไม่มา ก็เลยต้องเรียกสองครั้งสามครั้ง แต่บางคนอาจจะสัมผัสได้เร็วก็เลยมาเร็ว ก็เรียกครั้งเดียวก็มา อะไรประมาณนี้ครับ หลังจากขวัญมาแล้วเนี่ย พ่อหมอเขาก็ดูตามวิดีโอเนี่ยนะครับ พ่อหมอเขาก็จะแบบเหมือนเอามือไปช้อนลงไปที่บายศรีนะครับ เป็นที่เขาเรียกบายศรีแหละตรงนั้นนะครับ หลังจากนั้นญาติพี่น้องก็จะบอก โอ้ มาแล้วก็มากินข้าวแล้วก็อย่าไปไหนอีก อะไรประมาณนี้ ซึ่งพิธีนี้ จะต้องไปเห็นกับตานะครับ เห็นที่วิดีโอบางคนอาจจะสงสัยนะ ถ้าไปเห็นกับตาเนี่ย จะหายสงสัยทันที ถ้าจะไปนะ เดี๋ยวยินดีเป็นไกด์นะครับ ยินดีพาเที่ยวในราคาที่ย่อมเยา อ๋อ ไม่ใช่นะครับ ก็อู้เล่นบ่ดาย จริงๆ คนพูดก็ดัง เป็นภาษาเกิดคือเป็นภาษาไปทางเหนือนะครับ อู้เล่นบ่ดายคือพูดเล่นเฉยๆ เพราะฉะนั้นสำเนียงมันก็คงยังมีกลิ่นอายของภาษาท้องถิ่นอยู่ ภาษากลางมันก็เลยกลายเป็นไม่เหมือนกลางแท้นะครับ เป็นลูกครึ่งนะ ลูกครึ่งเหนือกับ เฉพาะภาษานะ เป็นลูกครึ่งเหนือกับภาษากลาง
แต่งมาละ มาหยัง เออ อย่าให้ไฟ อย่าให้ไฟนะ เออ อย่าให้นะ
มากบมากินหยัง เออ กินหมกตวยป้าตวยอาเดียว
มันจะเมาน่ะ หลายเตี้ย
อยากเฮ็ดเลย
ของน้องละครั้งเดียวก็มาละ
มา มันเสียเดียวแล้ว
มา หมอ
อะไรนะ อันนั้นน่ะ
เอาผัวคนบ้านไหนก็อยู่
วันทอง
ไม่ได้เอาไผ นี่ กินมันก็ได้เนาะ ไม่ได้เอา การที่นี่ยายจะคนไปคนกินเลี้ยงอยู่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มละ แม่เนี่ยต้องเอ้ยนี่ แกบอกเป็นโรค เปิ้นว่าอาศัยหยังก็บ่จะได้ว่าไปหาของกินเหล้าเมา เออ เขาจะไม่จะชวนเนาะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วบ่ไปนะ เอ้ย มันปึ้งเลย กินกันบ้าน
อะไรนะ อันนั้นน่ะ
เอาผัวคนบ้านไหนก็อยู่
วันทอง
ไม่ได้เอาไผ
นี่
กินมันก็ได้เนาะ ไม่ได้เอา การที่นี่ยายจะคนไปคนกินเลี้ยงอยู่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มละ แม่เนี่ยต้องเอ้ยนี่ แกบอกเป็นโรค เปิ้นว่าอาศัยหยังก็บ่จะได้ว่าไปหาของกินเหล้าเมา เออ เขาจะไม่จะชวนเนาะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วบ่ไปนะ เอ้ย มันปึ้งเลย กินกันบ้าน
อะไรนะ อันนั้นน่ะ
เอาผัวคนบ้านไหนก็อยู่
วันทอง
ไม่ได้เอาไผ
นี่
กินมันก็ได้เนาะ ไม่ได้เอา การที่นี่ยายจะคนไปคนกินเลี้ยงอยู่ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มละ แม่เนี่ยต้องเอ้ยนี่ แกบอกเป็นโรค เปิ้นว่าอาศัยหยังก็บ่จะได้ว่าไปหาของกินเหล้าเมา เออ เขาจะไม่จะชวนเนาะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วบ่ไปนะ เอ้ย มันปึ้งเลย กินกันบ้าน
อะไรนะ
ใจ
อะไรนะอันนั้นน่ะ
เอาผัวคนบ้านไหนก็
วันทอง
ไม่ได้เอาไผ กินมันบิดก็ได้เนาะไม่ได้เอา การที่นี่จ้าจะคนแต่คนกินเบี้ยอยู่สิทุกห้าของแม่เนี่ยต้องเอ้ยนี่แกบอกเป็นโรค เพิ่นว่าอาศัยยังก็มันจะได้ว่าไปหาเขากินเหล้าเมาเขาจะไม่จะชนเนาะ 4 ทุ่ม 5 ทุ่มแล้วบ่ไปนะเอ้ย ปึ้งเลยเอ้ย กินกันบ้าน
อะไรนะ
ใจ
อะไรนะอันนั้นน่ะ
เอาผัวคนบ้านไหนก็
วันทอง
ไม่ได้เอาไผ กินมันบิดก็ได้เนาะไม่ได้เอา การที่นี่จ้าจะคนแต่คนกินเบี้ยอยู่4 ทุ่ม 5 ทุ่มแม่เนี่ยต้องเอ้ยนี่แกบอกเป็นโรค เพิ่นว่าอาศัยยังก็มันจะได้ว่าไปหาเขากินเหล้าเมาเขาจะไม่จะชนเนาะ